สร้างแต่คุณงามความดีสร้างแต่บุญสร้างแต่กุศลจิตเก่าก็จะได้กลับคืนมาความทุกข์ความเข็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองสิ่งไหนที่ผิดพลาดไปลืมเลือนให้หมดสิ้นการกระทำของเพื่อนร่วมโลกหรือจะเป็นสิ่งใดกรรมเวรอโหสิกรรมไปอย่าเอามาใส่ใจเอาบุญบารมีในชาตินี้และชาติที่ผ่านมาเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามมานะจะหลุดจะพ้นจากบ่วงกรรมและจะหลุดจะพ้นจากวาระหรือความติดขัดขัดสนทุกสิ่งทุกอย่างในในกิจการการงานก็จะได้สะดวกราบรื่นมันจะไหลมาเทมาไม่ว่าสิ่งใดจะไม่ขาดสายต่อไปเหมือนทานน้ำที่จะเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างรองรับด้วยบารมีของพระคุณเจ้านั่นละพรของพระคุณเจ้าจะประทานให้นะในสิ่งที่ขอแต่ขอให้ตั้งใจปฏิบัติแค่นั้นเอง
มีอะไรสงสัยไหม
หนูจะไปทำงานต่างประเทศทั้งสองคน ปีนี้หนูจะได้ไปไหมคะ
ให้ปู่แดงชี้ทางให้นะ นั่นเป็นทางโลกที่ปู่ยังไม่อยากกล่าวสิ่งใดให้รับรู้นั่นแหละถึงได้บอกว่าการเดินทางชีวิตของเจ้าอุปสรรคปัญหาต่างๆมันจะเปิดโลกเปิดแสงสว่างด้วยบุญบารมีของขององค์ดำแสนจันทราหรือเทพองค์เทวดาที่บอกมาอธิษฐานและคำขอของครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ไปหรือไม่ได้ไปนั่นก็คือบุญบารมีที่เราได้สร้างได้สมมาทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้สิ่งใดโดยเดี๋ยวปู่แดงจะชี้ทางส่องแสงสว่างให้นะตั้งใจปฏิบัติไปปู่จะบอกเปิดโลกเปิดแสงสว่างในสิ่งต่างๆในภพชาติต่างๆจะได้เรียกหาและสร้างบุญบารมีนั่นแหละบุญบารมีเพียงพอแล้วเจ้าก็จะได้สมความปรารถนาอย่างที่ที่กล่าวมาคือเงินทองก็จะไหลมาเทมาด้วยสิ่งใดปู่ไม่บอกขอให้เชื่อเชื่อเถิดว่าปู่แดงจะชี้ทางส่องแสงสว่างวางให้เจ้าต่อไปนะ